สวัสดีครับ อ่าวันนี้ช่างโมทจะมาบอก สาเหตุนะครับ สาเหตุที่ไดสตาร์ทพัง สาเหตุไดสตาร์ทพัง อันนี้ไดยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ไดยี่สิบสี่โวลต์ สาเหตุที่ทำให้ไดพัง หรือสตาร์ทอืดนะครับ หนึ่งสกปรกนะครับสกปรก สกปรกแล้วทำให้สตาร์ทอืด แล้วก็ สาเหตุที่สำคัญนะครับ ถ่านหมดนะครับ ถ้าเป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้า ถ้ารถสตาร์ทอืดแล้วนะครับ สตาร์ทยากแล้วนะครับ สตาร์ทยากให้เรามาถอดล้างไดสตาร์ทเลยนะครับ เพราะว่า ถ่านถ่านถ่านหมดนะครับถ่านหมดถ่านหมดแล้วก็ ที่สำคัญนะครับถ่านหมดไม่พอนะครับ ทีนี้ไฟมันแรงนะครับ ไดยี่สิบสี่โวลต์ ถ่านมันมาไม่ถึง หัวคอมนะครับ หัวคอมหรือทุ่นนะครับ ทุ่นนี้อันนี้ทุ่นของไดสตาร์ทนะครับ ทุ่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับ นะครับถ่านถ่านถ่านมันลงไม่ถึงนะครับ ลงไม่ถึง ทีนี้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์มันจะสตาร์ท spark แรงนะครับปึ๊บ ถ่านตรงนี้นะครับ มันมันลงไม่ถึงนะครับ เพราะถ่านอันนี้มันจะเป็นถ่านไฟถ่านดินนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นถ่านดินนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นถ่านดิน ถ้าไฟมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับพอไฟกับดินถ้ามัน spark ตัวไหนถึงมั่งไม่ถึงมั่งมันจะ spark ทำให้ หัวคอมของเรานะครับ ทุ่นของเรานะครับ ดูไกลๆนะครับ นี่ครับ ทุ่นของเรา มันจะ spark spark แล้วก็ละลายนะครับ อันนี้เป็นทอง เป็นทองแดงนะครับ ทองแดงนะครับ ทองแดงกับ ถ่านนี่ spark อันนี้มันต้อง เสียทุ่นไปลูกนึงเลยนะครับ ถ้ามันอืดสตาร์ทยากให้เรามาล้างเลยนะครับ ให้เรามาล้าง เพราะว่าผลดีคือเราจะเปลี่ยนถ่านเฉยๆนะครับ ถ้าเราล้างทันนะครับ ถ้าเรามาถอดถอดมาล้างทันนะครับ เราจะเปลี่ยนถ่านเฉยๆนะครับ ถ้าเอาไว้นาน เอาไว้นาน เราต้องเปลี่ยนทุ่นใหม่นะครับ ทุ่นใหม่ ทุ่นตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นฮิโน่ฮิโน่เมกานะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องฮิโน่นะครับ ทุ่นตัวนี้มันจะแพง ถ้าเปลี่ยนถ่านก็อยู่ประมาณ สองสามร้อย นะครับ สองสามร้อย อันนี้ถ้า ถ้าเราเอาไว้นานเราเปลี่ยนทุ่นนะครับ ลูกนี้ก็ถ้าทุ่นใหม่เลย อันนี้น่าจะจากเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเราจะมันอยู่ประมาณ หลักพันนะครับ หลักพันนะครับ ทุ่นตัวนี้นะครับ หรือถ้ากินแดงก็หรือทุ่นพันก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ นะครับ เราจะเสียเพิ่มนะครับ ให้เรารีบ ถอดแล้วให้ช่างหรือรีบให้ช่างไปดูเลยนะครับ ถึง ถึงจะเราจะไม่เสียเยอะนะครับ ครับถ้ามีถ้า สตาร์ทไม่ติดหรือสตาร์ทยากนะครับเพราะไฟยี่สิบสี่มันจะแรงอยู่แล้วนะครับหม้อแบตจะแรงอยู่นะครับแบตสองลูกนะครับแบตสองลูก มันจะ spark แรง มันจะ spark แรงอาการของสตาร์ทอืดของยี่สิบสี่นะครับมันจะอึอึอึชึงนะครับอย่างนี้นะครับไม่ไม่เหมือนสิบสองนะครับการสตาร์ทไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไฟมันจะแรงนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ อ่าอ่าอ่าลูกนี้ก็ เปลี่ยนทุ่นเปลี่ยนถ่านก็ล้างทำความสะอาดก็จบนะครับอันนี้นะครับ ล้างทำความสะอาดเปลี่ยนทุ่นเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนถ่านตัวนี้นะครับถ่านทั้งสี่ก้อนนะครับเปลี่ยนทุ่นเปลี่ยนถ่านแล้วก็จบนะครับตัวนี้นะครับ ครับก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยนะครับ อาจะจะทำ คลิปดีๆหรืออยากรู้แบบไหนอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้สาเหตุอันนี้คลิปนี้ก็สาเหตุของ ไดสตาร์ทพังหรือทุ่นระเบิดนะครับก็เรียกว่าทุ่นอันถ้าภาษาช่างก็เรียกว่าทุ่นระเบิดนะครับอย่างนี้ทุ่นระเบิดนะครับ ทุ่นระเบิด ทุ่นระเบิดนี้เกิดได้จากหนึ่ง ถ่านถ่านสั้นนะครับ spark ไม่ถึงสอง สองคือไดค้างหมายถึงว่าไดสตาร์ทมันค้างนะครับคือมาจากสวิตช์กุญแจนะครับหรือบางทีกุญแจก็ค้างนะครับ ไฟเส้นสตาร์ทมาตรงนี้นะครับเพราะว่าสวิตช์ถ้าสวิตช์ค้าง สวิตช์ค้างก็ ทุ่นก็ระเบิดเหมือนกันนะครับทุ่นก็ระเบิดเหมือนกัน อันนี้ ก็เปลี่ยนถ่านนะครับ เปลี่ยนถ่านเปลี่ยนทุ่นก็จบนะครับ ครับ อ่าครับ นี่ทุ่นจะเป็นลักษณะนี้นะครับทุ่นนะครับทุ่นไดสตาร์ทเนี่ยตัวนี้หัวคอมมันพังนะครับ สาเหตุเกิดจากถ่าน เกิดจากถ่านสั้นนะครับถ่านสั้นลงไม่ถึงนะครับ ถ่านสั้นนะครับลงไม่ถึงนี่ครับมันจะ spark อย่างนี้นะครับ ส่วนถ่านใหม่ก็ปะนี่อย่างนี้นะครับถ่านยาวอย่างนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ประจีถ่านใส่เรียบร้อยแล้วนะครับถ่านเนี่ยครับ อันนี้ก็โชคดีมีทุ่นแบบ เดิมๆมันเลยนะครับทุ่นแบบเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับทุ่นจากโรงงานนะครับ นะครับก็ได้ทุ่นแบบเดิมๆนะครับอันนี้ก็โชคดีจัง นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ วิธีดูทุ่นนะครับ วิธีดูทุ่นว่าเราจะเปลี่ยน ทุ่นนะครับเราทีแรกเราก็ต้องดูความยาวก่อนนะครับความยาวของทุ่นนะครับเท่ากัน แกนเท่ากันนะครับหัวคอมยาวเท่ากัน แล้วก็ที่สำคัญเฟืองนะครับเฟืองมันมีกี่ซี่เราก็นับนะครับนับให้เท่ากันนะครับไม่เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่ง ส่วนมากจะมีอยู่นะครับแต่ไม่เยอะนะครับคือวิธีพันลวดนะครับเส้นลวดนะครับเส้นลวดตรงนี้นะครับมันจะเอี้ยวไปทางเดียวกันนะครับนี่ครับมันจะเอี้ยวไปทางเดียวกันนะครับ นี่ก็วิธีดูทุ่นนะครับ ว่าใช้ไอเป็นของรุ่นของมันไหมนะครับวิธีดูทุ่นนะครับแม่เหล็กเท่ากันความโตความกว้างความยาวเท่ากันนะครับความโต แล้วก็เฟืองนะครับเฟือง แล้วก็วิธีพันลวดนะครับขดลวดจะเอี้ยวก็เหมือนกันนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็มาบอกแค่นี้นะครับผม วิธีเช็ค automatic นะครับวิธีเช็ค automatic มีคีบสายบวกสายลบนะครับหม้อแบตนะครับ เช็คดูว่าไฟมีไหมถ้ามีไฟปุ๊บเรามาคีบตรงนี้นะครับตัวนี้ตัวสตาร์ทแล้วก็มาใส่กับดินนะครับ มาใส่กับโครงเหล็กเลยครับจี้ดูถ้ามีไฟแลบอยู่แสดงว่า auto ใช้ได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเราดูตัวดูดด้วยครับนี่ครับเราจี้ตรงตัวหลัก เอ็ม นะครับนี่ครับ ถ้าดูดอันนี้แสดงว่าดูดแรงแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็เอาตีนเหยียบแล้วกดลงเลยนะครับถ้าทำคนเดียวนะครับถ้าสองคนก็นั่นเราก็จี้ดูว่า ตัวนี้มันผ่านกับตัวนี้ไหมครับเนี่ยเหล็กหลักตัวนี้นะครับ ผ่านไหมนะแสดงว่าผ่านอันนี้ใช้ได้นะครับ เช็คง่ายๆนะครับเช็คแบบง่ายๆ นะครับวิธีการประกอบใส่ auto นะครับใส่ auto ใส่ automatic แล้วก็จาระบีนะครับจาระบี จาระบี ไปเลยนะครับ แล้วก็แหวน มันจะมี mark ของมันนะครับ จะมี mark ของมัน